เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน วันนี้เสียงไม่แหบ ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ ว่างเว้นไปสองวัน เพราะว่ามีงานมงคลอยู่ใกล้ๆวัด เสียงเครื่องไฟมันอาจจะสนอเพราะดีกว่าเสียงอาตมาจะมาแทรกในในเสียง ที่บันทึกก็เลยเว้น บันทึกไว้สองวัน วันนี้เป็นวันดีแล้ว <laughs> เป็นวันที่หนึ่งซะด้วย <laughs> ก็แล้วแต่โชคใครโชคท่านเนาะเออ แล้วแต่โชคใครโชคท่าน ฝันอะไรก็ หาคนตีความฝันให้แม่นๆหน่อย เพื่อจะได้โชคได้ลาภกับเขามั่งในวันนี้ แล้วก็คงจะได้ยินเสียงเฮสนั่นกันช่วง สักสี่โมงสี่โมงครึ่งอะไรประมาณนี้ เสียงเฮให้สนั่นนะ อย่าให้สงัด <laughs> ถ้าเสียงดังสงัดนี่แม่ <laughs> เอาคราวนี้เราเราก็มาเข้าเรื่องของเรา คงไม่ต้องเท้าความแล้วเนาะญาติโยมก็ ย้อนไปฟังคลิปเอา ตั้งแต่ แรกเริ่ม ที่ว่า ในกันเนี้ย จะได้ ทำนายว่าใครเป็น ว่าใครจะมาอุบัติเป็นพระศรีอาริยเมตไตร หลังจากสิ้นพุทธศาสนาอันนี้แล้ว หมายถึงว่าพุทธ พระพุทธองค์องค์ที่สี่เนี่ยโอ้ยขนตาก็เหลือเกินนะ ขนตา ในองค์ที่สี่ แล้วก็นี้ เราก็ข้ามมาตรงนี้เลย ตรงที่พระนาง มหาประชาบดีหรือว่าพิมพาเนี่ย พระแม่นานางพระมาตุจฉาของพระแม่นานางเนี่ยซึ่งเป็นน้องของพระนางสิริมหามายา ก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นอัครมเหสีแล้วก็ดูแล เจ้าชายสิทธัตถะ ประดุจลูกของตนเองนะให้ดื่มนมเองเลยนะ ดื่มนมของนางเอง อืมคราวนี้ก็พระพุทธองค์เสด็จมาที่ เมืองเนี่ย เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเนี่ย นางก็ว่าไม่ได้ถวายอะไรกับพระสัพพัญญูเลยนะ คิดอยู่ว่าจะถวายอะไรดีเนาะ ถ้าเป็นเรื่องพวกข้าวปลาอาหาร พวกขัตติย ราช ราชทั้งหลายก็ถวายให้กันอยู่แล้วนะ อาหารอันปราณีตเนี่ยพวกขัตติยะทั้งหลายก็ถวายให้อยู่แล้ว อย่ากระนั้นเลย เราจะถวายผ้า เราจะถวายผ้า ให้กับ พระองค์เห็นจะดีเป็นแน่แท้ ว่าแล้วก็ตระเตรียม เพาะเมล็ดพันธุ์ พันธุ์ พันธุ์ไม้ที่จะมาทำเป็นทอผ้าเนี่ยเขาเรียกไม้อะไรอ่ะ รอจนแก่ดอกเหลืองเท่ากันนิกาแล้วก็ตัด ตัดออกมา พระนางทำด้วยมือด้วยหัตถ์ของพระนางเองทั้งหมดทุกขั้นตอน ตั้งแต่แรก ไม่ให้คนอื่นทำเลยด้วยจิตใจที่ว่า อยากจะทำเองอะทำด้วยใจ ทำด้วยใจปรารถนาจะทำถวายให้ด้วยใจ แล้วก็ ปั่นได้ปั่นได้เองนะ ตีตีฝ้ายเองปั่นได้เองเป็นเข็ดเป็นเข็ดเป็นเข็ดเขาเรียกเป็นเข็ดหรือเป็นม้วนก็ไม่รู้เนี่ยนะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจ เสร็จแล้ว ก็ให้ไป หาช่างทอง เออหาช่างทอหูกที่ดีที่สุดในเมืองเนี่ยมา พระนางไม่ได้ทอเองแต่ให้ช่างทองที่มีความชำนาญในการทอหูกที่ดีที่สุดเนี่ยมา ผ้าเนี่ยสีเหลืองดังทองสวย ในระยะเวลาที่ ให้ช่างทอหูกมาเนี่ย ให้รับประทานอาหารอันปราณีตอย่างดีให้ประดับตับตกแต่งด้วยเครื่องสัพพะอลังการอย่างดีเพื่อไปนั่งทอหูก ผ้า แล้วนางก็ ทรง เครื่อง เครื่องทรงองค์ตัวเองนี่ ประดับด้วยพอเพชรพลอยอลังการเสด็จไปที่โรงทอหูกทุกวันทุกวันในพระราชวังนั้นจนแล้วเสร็จ นะ ครั้นแล้วเสร็จแล้วนางก็ ยกผ้านั้นขึ้น เอาความกว้างยาวก่อนไหมเดี๋ยวจะเลยความกว้างยาว ความยาวนั้น ได้สิบสี่ศอก ความกว้างได้เจ็ดศอกผ้าผืนนี้นะสามารถทำผ้าได้สองผืน สามารถทำผ้าได้สองผืน เสร็จแล้วก็ยกขึ้นทูลศีรษะเดินเข้าไปหา พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่บนบัญญาอาสน์ แวดล้อมด้วย อริยสาวกทั้งหลาย พระองค์นั้นก็ไม่ต้อง พูดถึงละว่ามีชวีวันผุดผ่องผิวพรรณสดใสงามวิเลิศวิไลยิ่งนัก เข้าไปถึงก็กราบกราบทูลถวาย ผ้า สาดก ผ้าที่ทอมานั้นกับพระพุทธองค์ กล่าวว่าข้าพระข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้กระทำผ้านี้ด้วยตัวเองหมายมั่นปั้น ปั้นใจว่าตั้งใจว่า จะ ทำเพื่อ พระพุทธองค์ โดยเฉพาะ แล้วก็ทำท่าจะถวาย ผ้านั้น เอาใส่พระอบทองไป <laughs> มันจะขาดรายละเอียดเพราะว่าความจำมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> เอาใส่พระอบทองไปแล้วยังมีผ้าอย่างอื่นอีกเยอะ ส่วนผ้าทองนี่มีมูลค่าเนี่ยโอ้ย แสนกหาปณะหรือหาค่าไม่ได้อะหาค่าไม่ได้ก็แล้วกัน แล้วก็ผ้าอื่นๆนั้นใส่พระอบเงินไป นางเอาผ้าทองเนี่ย ใส่พระอบทองแล้วก็ทูลศีรษะไปเข้าไปหาพระพุทธองค์ แล้วก็ตรัสว่าตั้งใจที่จะ ทำผ้า อันนี้ถวายพระองค์ทำด้วยมือของของข้าพเจ้าเอง ทำด้วยมือของข้าพเจ้าเองเพื่อจะถวายพระสัพพัญญูเจ้า พระพุทธองค์บอกว่า เอ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ถวายกับพระสงฆ์จะได้อานิสงส์มาก จะได้อานิสงส์มากกว่า พระนางทูลขอถึงสองสามครั้ง พระพุทธองค์ก็จะยังคงยืนยันตรัสว่าควรที่จะถวายจะถวายแก่สงฆ์ จะมีจะมีพระอานิสงส์มากกว่าที่จะถวาย ให้กับอาตมา ที่จะถวายตถาคต ก็มี คำวิสัชนาปุจฉากันว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธองค์ไม่รับทำไมจึงให้รับต่อ อ่าให้ถวายต่อพระสงฆ์ก็มีคำว่าอันนี้ต้องอ่านให้ฟังนะเพราะว่า มันเป็นรายละเอียดโดยเฉพาะ จำไม่ได้หรอก ไฉนพระมหาประชาบดีถวาย แต่พระพุทธองค์พระพุทธองค์มิได้ทรงรับ ดำรัสให้ถวายแก่สงฆ์นั้นด้วยเหตุประการใด วิสัชนาว่า เหตุจะทรงอนุเคราะห์แก่พระมาตุจฉา ด้วยพุทธโอภาคว่า พระมหาประชาบดีปรารภในตถาคตพร้อมไปด้วยเจตนาทั้งสามคือบุพเจตนาและปุคคลเจตนาอปราปรเจตนาฉันใด ก็จงปรารภในสงฆ์ ให้พร้อมเจตนาสามนั้นเหมือนกันอ่า คือ คือ พระนางมหาประชาบดีเนี่ยตั้งใจสามอย่างเนี่ยก็คือตั้งใจทำ ทั้งสามอย่างในเจตนาทั้งทั้งสามอย่างเนี่ยเพื่อพระตถาคตเท่านั้นนะ <coughs> ขออภัย ก็จงปรารภในสงฆ์ให้พร้อมเจตนาสามเหมือนฉะนั้น ก็ให้ตั้งใจปรารภ ตั้งใจตั้งเจตนาในพระสงฆ์เช่นนั้นด้วยกันเหมือนกันดุจเดียวกัน ประมวลเข้าด้วยกับเจตนาทั้งหกบริบูรณ์และวัตถุทานนั้นก็จะมีผลมาก ประพฤติเป็นไปเพื่อจะให้มีประโยชน์และสุข กาลช้านานจึงตรัสห้ามถึงสามครั้ง ให้ถวายแก่สงฆ์เพื่อจะยังชนทั้งหลายซึ่งบังเกิดในภายหลัง ให้เกิดจิตคิดการกระทำเคารพในสงฆ์ จงมาก ประการหนึ่ง ทรงพระ พุทธดำริว่าตถาคตจะประดิษฐานอยู่ในโลกนี้มิได้นานนะ ก็จะปรินิพพานเป็นแท้แลเมื่อตถาคตนิพพานแล้วสาวกทั้งหลายก็จะลำบากด้วยจตุปัจจัย จะได้ด้วยยาก พระศาสดา แห่งตถาคตก็มิอาจจะวัฒนาการ ไปถ้วนห้าพันปีได้นะ เบื้องว่าตถาคตให้ถวายแก่สงฆ์การบัดนี้สืบไปในอนาคต ลาภสักการะบูชาก็จะปรากฏมีแก่สงฆ์ทั้งปวงทรงทราบเหตุดังนี้จึงตรัสห้ามถึงสามครั้ง พระองค์ทรงมองเห็นการไกลแล้วอ่ะนะเพราะว่าพระพุทธองค์ก็ทราบว่าพระองค์ก็ไม่ได้มีอายุยืนยาวเป็น เป็นอมตะ อย่างไรเสียพระองค์ก็จะต้องปรินิพพาน แล้วสาวกสงฆ์ของพระองค์เล่าจะอยู่อย่างไร ก็ปรารภอานิสงส์อันนี้เกิดให้เกิดขึ้น ให้บุคคลทั้งหลายได้เห็นอานิสงส์ของการถวาย พระสงฆ์ นะ มาจนตราบเท่าทุกวันนี้นะเพราะว่าปัจจุบันนี้ องค์พระตถาคตของเรานั้นก็เข้าสู่ปรินิพพานแล้ว แต่ด้วย พระกรุณามหาธิคุณมหากรุณาธิคุณที่พระพุทธองค์ทรงเห็นไว้ก็วางหลักไว้อย่างนี้มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ทำให้พระสงฆ์ทั้งหลายก็อยู่ได้ด้วยด้วยไม่อัตคัดอยู่ได้ด้วยความ สะดวก อ่าวันนี้ก็สิบสามนาทีเลย วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร